ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอดิศรเกษตร Lifestyle นะครับ วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวกับ การชำกิ่งมะนาวนะครับ โดยใช้ส่วนปลายของกิ่งนะครับมา ชำด้วยการควบแน่นนะครับ มาดูว่า จะมีผลอย่างไรนะครับ ลักษณะอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ นี่ก็เป็นกิ่งมะนาวนะครับที่ผมได้ มาปักชำด้วยการ ใช้กิ่งนะครับด้วยการควบแน่นนะครับ ใช้ขวดอันนี้นะครับ เป็นขวดน้ำเปล่าธรรมดานะครับ ที่เราตัดออกเป็นสองท่อนแล้วครับ แล้วก็มาครอบหลังจากที่เราเสียบยอดนะครับ ดินเราอาจจะใช้เป็นดินทรายก็ได้นะครับ ซึ่ง อุ้มน้ำได้ดีอันนี้เป็นดินผสมมานะครับ นะครับ แตกยอดแล้วนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นใช้กิ่งเล็กๆนะครับ กิ่งส่วนปลายนะครับ แตกยอด ก็เริ่ม มีรากโผล่ออกมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็ประมาณสองเดือนนะครับที่ชำไว้นะครับ ที่ชำไว้ตรงนี้ นะครับ นี่ก็เหมือนกัน ตรงนี้น่าจะมีรากติดนะครับ น่าจะมีรากติดแล้ว เดี๋ยวลองถอนมาดูนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มแตกรากออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งเล็กๆนะครับ ส่วนปลายที่ผมตัดมาแล้วก็ เอามาชำลงในตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ มีขวดเปล่านะครับ โดยไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับ ขวดน้ำเปล่านะครับ มาตัดครึ่งแล้วก็ เอาดินใส่นะครับ เป็นดินที่เราผสมก็ได้นะครับ หรือไม่มีก็เป็นดินทรายก็ได้นะครับ เอามาใส่แล้วก็ เอายอดที่เราเตรียมมานะครับ เสียบลง ไปแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องรดทุกวันนะครับ ให้ชุ่มให้ทั่วแล้วก็เอาฝาตรงนี้นะครับ ครอบไว้นะครับ แล้วก็ไปวางในที่ร่มนะครับ ประมาณ สองเดือนนะครับ ประมาณสองเดือน ก็จะแตกรากอย่างนี้นะครับ ออกรากมาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถนำไปปลูกได้นะครับ ไปปลูกก็ไปอนุบาลไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ อย่าเพิ่งให้โดนแดดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะปรับสภาพไม่ทัน นะครับ อันนี้คือ กิ่งมะนาว ที่ลูกดกที่ เรามีพันธุ์ดีๆนะครับ เราก็สามารถตัดออกมาแล้วก็ ถ้าเราไม่ตอนก็มาชำอย่างนี้ได้นะครับ ไปวางใน ที่ร่มง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็แตกยอดเริ่มแตกยอดแล้วนะครับ ถ้าเราควบแน่นนะครับ พวกใบเหล่านี้ก็จะไม่เหี่ยวนะครับ ก็ยังชื้นตลอดเวลานะครับ แล้วก็ แตกยอดออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยเราไม่ต้องไปตอนแล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ เพียงแค่ มีอุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะครับ ก็ขวดเปล่าอย่างนี้นะครับขวดพลาสติกเปล่า ดินแล้วก็หากิ่งพันธุ์มานะครับ ก็มาเสียบชำลงแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ปิดฝาครอบ นะครับ ปิดฝาครอบหลังนั้นก็ไม่วางในที่ร่ม ประมาณเดือนกว่าๆถึงสองเดือนนะครับ ก็จะมีรากติดออกมานะครับ ครับถ้ามีรากติดออกมาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถนำไปปลูกได้นะครับ ก็ เอาไปลงดินนะครับ อาจจะไม่ดึงออกมาอาจจะไม่ดึงออกมาอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ปาดขวดตัวนี้แล้วก็เอาไปลงในดินหรือลงในกระถางพร้อมทั้งดินในตรงนี้เลยได้นะครับ อาจจะทำให้ต้นไม้ของเราไม่เหี่ยวนะครับนี่ผมดึงขึ้นมาให้ดูราก นะครับ เพื่อ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามันออกแตกรากได้จริงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบปลูกชอบการเกษตรนะครับ ก็ยังชื้นอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็ประมาณสองเดือนกว่าๆแล้วครับผม ชำแล้วก็ไปทิ้งไว้ในที่ร่มนะครับ ก็ไปดูตรวจดูก็ออกรากแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการจะ ทำการปักชำ กิ่งมะนาวหรือยอดมะนาวนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ปักชำด้วยการควบแน่นนะครับ ถ้าใครไม่มีเวลานะครับแต่ท่านถ้าถ้าท่านท่านถ้าถ้าท่านไหนมีเวลาก็เอา อาจจะไปตอนไปอะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ สะดวกของ ท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับผม